สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา เขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดเครื่องชั่งนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยนะคะ ในหน้า 76 ข้อ 2 เขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนด ข้อ 1 นะคะกำหนดมาให้ว่าข้าวสารหนัก4กิโลกรัม8ขีด นะคะเราก็จะเขียนเข็มชี้ได้ดังรูปนะคะ4กิโลกรัมเข็มก็ต้องชี้เลยเลข4ไปแล้วนะคะเพราะว่าอีก8ขีดเราก็นับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ แล้วก็ชี้ให้ตรงกับ8ขีดจาก4กิโลกรัม8ขีดนะคะก็จะได้ดังภาพไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูข้อ2กันต่อเลยนะคะโจทย์บอกว่าถั่วเขียวหนัก3กิโลกรัม500กรัม3กิโลกรัม500กรัมนะคะ เข็มก็ต้องชี้เลยเลข3ไปอีก5ขีดนะคะ เลยจากเลข3นะคะ1 2 3 4 5ก็จะได้ถั่วเขียวหนัก3กิโลกรัม500กรัม ง่ายมากๆเลยนะคะ มาดูข้อ3กันเลยค่ะป๊อปคอร์นหนัก600กรัม600กรัมเนี่ยยังไม่ถึง1กิโลกรัมนะคะก็คือจากเลข0มา6ขีดเท่านั้นเองนะคะจากเลข0มา6ขีดนับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6นะคะ เพราะว่า6ขีดเท่ากับ600กรัมง่ายมากๆเลยนะคะ ดูข้อ4กันเลยค่ะกระเทียมหนัก450กรัม450กรัมถึง1กิโลกรัมหรือยังคะยังไม่ถึง450ก็อยู่ระหว่าง4ขีดกับ5ขีดนะคะอยู่กึ่งกลางระหว่าง4ขีดกับ5ขีดนะคะ จากเลข0นะคะนับ1 2 3 4พอ4แล้วก็เลยมาอีกครึ่งหนึ่งนะคะยังไม่ถึง5นะคะ ก็คือ4ขีดครึ่งหรือว่า450กรัมนั่นเองนะคะ มาดูข้อ5กันต่อเลยค่ะไก่อบหนัก 1,000 กรัม 1,000 กรัมเท่ากับ1กิโลกรัมเพราะฉะนั้นวาดเข็มให้ชี้ตรงกับ เลข1เลยค่ะก็จะได้ไก่อบหนัก 1,000 กรัม พร้อมแล้วมาดูข้อ 6 เลยค่ะ มะม่วงหนัก 1 กิโลกรัม 8 ขีดนะคะ 1 กิโลกรัม 8 ขีด เข็มก็ต้องชี้เลย เลข 1 มาอีกกี่ขีดคะ 8 ขีด อ้าว เลข 1 เลยเลข 1 มา 8 ขีดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จะได้มะม่วงหนัก 1 กิโลกรัม 8 ขีด เป็นยังไงคะในเรื่องของการเขียนเข็มชี้น้ำหนักในเครื่องชั่งนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ